สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเรากลับมาเจอกันในไกด์ Baldur's Gate และก็ Dungeons and Dragons เหมือนเดิมนะครับ และเราจะมาพูดถึงการ Multi-Class ครั้งแรกเลยครับ ของ Paladin สาย Vengeance และก็จะถือว่าเป็นการ Multi-Class ที่ทรงพลังที่สุดในเกม Baldur's Gate หนึ่งอย่างเลยก็ว่าได้ เชิญพบกับ Sorcadin ได้เลยครับ มีแค่ damage ที่ว่าทำสูงมากกว่าอย่างน้อย สิบห้า damage จะโจมตีตัวนี้ได้ครับ อย่างนั้นเหรอ ดูน่ากลัวดีนี่ ไปเว้ย อืม ขั้นห้าต่อครับ ไป เมื่อ ทีเดียว ต่อครับ อืม มา อีกทีหนึ่งครับ Soul Breaker ฮะ <laughs> ไหนขอดูซิว่าจิตวิญญาณของพระเจ้าที่เจ้าบอกมาเนี่ย จะโดนดาบพิฆาตของข้า ฟันซะวิญญาณหลุดออกจากร่างหรือเปล่า Soul Breaker ครับ โอ้โอ ตูม <laughs> บรรเลงบทเพลงสมัยใส่มันเลยกลางหัวในสาม สอง หนึ่ง ตุ้ม ไป คีบไปเลยครับ อืม โดยสมัยขั้นสอง โอเคสวย แล้วก็ตามมาด้วย Soul Breaker ครับ ต้องโดนนะ <laughs> ถ้าไม่โดนมันจะ มันจะเศร้ามากเลยเนี่ย ต้องโดนนะเว้ย นั่นไง โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อฮะ อย่าไปกลัว อืม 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 เกือบตาย โอ้โห ถ้าโดน Soul Breaker นี่ไปแล้ว คุณ ได้เวลาฆ่ามาแล้วฮะ ปิดชีพเลยครับ ด้วยการใช้ Divine Smite นะครับ ขั้นสี่ว่ะคุณ สูงสุด แปดสิบเจ็ด damage นะครับ เต็มตัวระเบิดลงหัวแล้ว Celewalk ไป เดินช้าหน่อยฮะ ตูม โอเค สดชื่นเว้ย เว้ย เราจะมาเริ่มจากการทำความรู้จักในอาชีพ Sorcadin กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ อันที่จริงแล้วคำว่า Sorcadin หรือว่า Sorcadin เนี่ย อ่ะ งงไหม <laughs> เห็นความแตกต่างในชื่อว่า อ่า Sorcadin กับ Sorcadin เป็นชื่อเรียกติดปากของผู้เล่น ดี แอนด์ ดี ที่ให้เหล่าผู้เล่นท่านอื่นนะครับ ได้เข้าใจว่า Paladin ท่านนี้เนี่ย จะมีการผสมระหว่างความเป็น Paladin และ Sorcerer ในตัวด้วย Sorcadin นะครับ จะเป็นนักรบที่ว่าเรียกพลัง Divine Magic ลงมาต่อสู้ได้ พลังในส่วนนี้เนี่ยคือจะมีความเกี่ยวข้องกับ Divine Smite Searing Smite อะไรพวกนั้น Divine Magic จะเป็นหนึ่งในกระแสพลังหนึ่งอย่าง ที่มาจากกระแสเวทมนต์ขนาดใหญ่นะครับ ที่เรียกว่า The Weave เนื่องจากว่าการเป็น Sorcerer นะครับ จะถือว่าคุณเกิดขึ้นมาจากท้องแม่เนี่ย ก็มีกระแสพลังงานเวทมนต์ดิบๆ The Weave นะครับ ในตัวอยู่แล้ว ถ้าผ่านการฝึกเล็กน้อยจนชำนาญเนี่ย ยังไงซะคนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธสงครามของโลกโทริวเลยก็ว่าได้ ในส่วนของการ roleplay นะครับ อันนี้ผมไม่ไม่แนะนำอะไรมากเกินไปนะ เพราะโดยส่วนมากนั่นคือจะขึ้นอยู่กับอาชีพต้นที่ว่าคุณเลือกมาก่อน นั่นก็หมายถึงว่าถ้าคุณเป็น Paladin มาก่อน การ roleplay ของคุณคืออาจจะเป็นแบบนักรบที่ว่าเชื่อถือในพลังของตัวเองมาตลอดเลย จนมีเหตุการณ์บางอย่างที่ว่าทำให้คุณเนี่ยคือได้รู้จักขุมพลังตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยคือเป็น Sorcerer มาก่อนเลย เนื้อเรื่องของคุณอาจจะมาเป็นแนวแบบนักเวทท่านหนึ่งที่ว่าเจนจัดในการร่ายเวทอยู่แล้ว แต่ว่าอยากออกศึก อยากรบแนวหน้า อ่ะ ก็หันเข้าสู่การเป็น Paladin ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะ เนื้อเรื่องตัวละครแบบว่า multi-class เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนแบบ มันเป็นมันเป็นของคุณไปเลยอะ่ะ <laughs> ผมไม่สามารถจะมานั่งแนะนำอะไรได้มากจริงๆนะครับ เพราะว่าคือได้บอกไปแล้ว ให้ยึดเอาอาชีพตัวเองเนี่ยอาชีพต้นนะครับ เป็นหลักไว้ก่อน หลังจากนั้นคือค่อยแต่งในเรื่องเสริมเข้าไป ที่มาจากอาชีพที่สองนี่แหละ ซึ่งคือเป็น Sorcerer อ่า อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ ไปลองตั้งกันเองนะ ในการอัพค่าสถานะในวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอชื่ออาชีพแยกจากหมวดหมู่ Sorcadin ขนาดใหญ่ โดยจะมีชื่อเรียกว่า Smiter เน้นถล่มศัตรูด้วยการใช้ Smite ทั้งหมดที่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Divine Smite ไม่ว่าจะเป็น Searing Smite ไม่ว่าจะเป็น Thunderous Wrathful Branding นะครับ ระเบิดไปเลยฮะทีเดียว เอาให้เกลี้ยง และก็จะเป็นการใช้ความสามารถของ Sorcerer นะครับในการฟื้นพลังเวทมนต์เพื่อนำ spell slot ที่ว่าต้องใช้กับ Divine Smite เนี่ยเอากลับคืนมา และก็ใช้ Smite ได้ต่อเลยครับแบบต่อเนื่อง ในช่วงการเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสี่นะครับ เราจะนำ เอส ที อาร์ เนี่ยมาบวกสองแต่แรกเลย อันนี้เข้าใจง่ายสุดแล้ว เป็นการทอยลูกเต๋าโจมตีและก็ damage ที่ว่าสูงขึ้น ส่วนค่า Dex นะครับ เราจะเลือกไปที่ สิบ หรือ สิบสอง ก็ได้ Smiter นะครับไม่จำเป็นต้องมีค่า Dex สูงเลยนะ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเลย เราจะรอให้ตัวละคร support ในปาร์ตี้เนี่ยเป็นคน buff ให้เราก่อนใน turn แรก หรือว่าจะเป็นตัวละครแบบ Scrapper ก็ได้ก่อกวนในสนาม คอยจัดการใช้ debuff ให้แก่ศัตรูในสนามก่อน ถึงแม้ว่า Smiter นะครับจะ turn ช้ากว่าก็จริง แต่ว่าเราจะเป็นตัวทำ damage หลัก ให้แก่ปาร์ตี้นะครับ แบบว่าในหน้ากระดานนั้นเนี่ย รูดทีเดียว เอาให้เกลี้ยงเลยครับ เช่นนั้นการมี Dex ที่ สิบ หรือว่า สิบสอง เนี่ยก็ในช่วงแรกคือมันก็ไม่ได้แย่อะไร ส่วนณตอนนี้ผมขอเลือกเป็น สิบ ก่อนนะครับ ทางด้านค่าสถานะ Con นะครับ เราจะให้เป็นที่ สิบสี่ ก่อน ส่วนทางด้าน Intelligence นะครับ อันนี้คือทิ้งไปเลยนะ และ Wisdom นะครับ เราจะให้เป็นที่ สิบ หน่วยก่อน ในช่วงการเล่น Act ที่หนึ่งนะครับ เราจะได้เจอกับเหล่านักเวทที่ มันใช้เวทมนต์แบบบังคับใส่เราอยู่บ้างอะ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Hold Person เวท Command อย่างเงี้ย การดันให้ Wisdom นะครับไปที่ สิบ หน่วยก่อน อย่างน้อยนะก็ทำให้การกด check save Wisdom เนี่ย ป้องกันเวทมนต์นั้นๆเนี่ยได้บ้างเหมือนกัน การที่ว่ามี สิบ คะแนนเนี่ยคือไม่ได้ช่วยให้ Saving Throw นะครับบวกหนึ่งนะ ไม่ได้ช่วยไม่ช่วย แต่มี สิบ คะแนนเนี่ยคือมันก็ดีกว่าการที่ว่าคุณทิ้งเป็น แปด คะแนนไปเลย จนคะแนน Saving Throw เนี่ยคือมันติดลบ เวลาที่ว่าเราโดนเวท Hold Person หรือว่าจะเป็นเวท Command ก็ได้เนี่ย เราจะไม่ค่อยรอดครับ สุดท้ายครับคือค่าสถานะ Charisma เราจะดันให้ถึง สิบหก หน่วยโดยการใส่บวกหนึ่งเข้าไป Charisma ใน build ของ Sorcadin นะครับไม่ได้ทำหน้าที่ในการเร่ง damage Divine Smite นะคุณ ไม่ใช่เลยนะครับ damage Smite เนี่ยคือไม่ได้มาจากค่า Charisma แต่เราจะนำค่า Charisma ที่ว่าสูงเนี่ยมาช่วยในการร่ายเวท การร่ายเวทมนต์ของ Sorcerer และก็ Paladin เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิม และก็เยอะกว่าเดิมด้วย ณ ตอนนี้คือผมมี Charisma ที่ สิบหก ก่อน ผมก็มีเวทมนต์ในตอนแรกคือประมาณ ห้า เวทด้วยกัน Searing Smite Thunder Smite Wrathful Smite Command และก็ Compel Duel ห้า ช่อง แต่ถ้าเราเนี่ยคือปรับให้ Charisma นะครับมันต่ำกว่านี้ไปที่ สิบสี่ สิบสอง และก็ สิบ และก็ แปด ด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้น แปะขึ้นมาบนหน้าจอ เห็นไหมครับ เมื่อนั้นนะฮะเวทมนต์ห้าช่องเนี่ยก็จะเหลือเป็น สี่ ช่อง สาม สอง และก็ หนึ่ง จนเราเนี่ยคือเป็นไอ้เป๋ Paladin นะครับที่ว่าไล่ได้แค่เวทเดียวอ่ะ ตัวทำ damage แบบเราเนี่ยคือต้องครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์โจมตีหรือว่าจะเป็นเวทมนต์ป้องกันก็แล้วแต่เถอะ เช่นนั้นเนี่ยคือ สิบหก คะแนน Charisma เนี่ยเหมาะสมแล้ว เลเวล สอง นะครับ เราจะเลือกลักษณะการต่อสู้แบบ Great Weapon Fighting ในจังหวะที่ว่าคุณต่อสู้ด้วยการถืออาวุธทั้งสองมือ คือหมายถึงว่าเอาสองมือจับอะคุณ ไม่ได้จับแบบแยกกันนะ ถือสองมือเลย นั่นก็หมายถึงว่ารวมทั้ง Great Sword หรืออะไรก็ตามที่ว่าเขียนว่า Two Hand รวมถึงอาวุธประเภทอเนกประสงค์ ในเกมจะเรียกอาวุธแบบนี้ว่า Versatile ที่คุณเอามาใช้ถือแบบเดี่ยวๆนะ โดยไม่ใช้โล่อีกมือนึง หรือว่าอีกมือนึงเนี่ยไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลย ตัวละครนะครับจะนำอาวุธประเภท Versatile เนี่ยมาถือสองมือแทนจากมือเดียว ซึ่งก็นับว่าเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของความสามารถ Great Weapon Fighting อยู่แล้ว เพราะมันบอกว่าคืออาวุธนั่นเนี่ยต้องถือสองมือ ปกติเนี่ยคือมันถือมือเดียวก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากเป็นอเนกประสงค์ มันก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นการถือสองมือได้นั่นแหละ เมื่อคุณผ่านข้อกำหนดตรงนี้มาแล้ว แล้วก็ทำการโจมตีไปที่ศัตรู แต่ว่าลูกเต๋า damage เนี่ยคือมันทอยมาได้แค่หนึ่งหรือสองซะงั้น อ้าว damage มันก็น้อยใช่ปะ Great Weapon Fighting เนี่ยคือจะช่วยให้ว่าทอยลูกเต๋าที่ว่าติดหนึ่งหรือสองเนี่ยอีกครั้งไปเลย และการทอยลูกเต๋า damage ใหม่ที่ว่าไปเนี่ย จะเป็นการรวมทุก damage ที่ว่ามาจากการโจมตีด้วยอาวุธถือ สอง มือ ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าดาบเล่มนั้นเนี่ยคือจะมี damage แบบ pure ๆก็ได้ หรือในดาบเล่มนั้นมันจะมีเป็น damage ไฟ damage น้ำแข็ง damage ไฟฟ้า แถมเข้าไปเนี่ย อะไรก็ได้นะครับที่มาจากการโจมตีด้วยอาวุธถือ สอง มือของคุณตอนนั้นน่ะ damage จะ roll ใหม่ตลอดเลย ถ้ามันติดเป็น หนึ่ง หรือว่า สอง นะครับ ส่วนความสามารถด้านเวทมนต์นะครับ เราจะเลือกเหมือนกับการเล่นแบบ Pure Vengeance Searing Smite Thunderous Smite Wrathful Smite Compel Duel และ Command มันก็อย่างที่ผมเคยว่าไปครับ ถึงแม้เราจะเน้นการทำ damage ก็จริงนะ แต่การยืนชนบอสด้วยทักษะการต่อสู้ที่ว่าหลากหลายมากกว่า Divine Smite เนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์มากกว่า แต่ว่าเราจะไม่นะ จะไม่ทำการสแปมเวทมนต์ที่ว่านอกเหนือจาก Divine Smite ให้มากเกินไป ถ้าในปาร์ตี้ของเพื่อนๆนะครับ มีคนร่าย Command ได้แล้ว ให้เขาใช้แทนไปเลย เราจะเก็บพลังเวทเนี่ยคือไว้ทำ damage มากกว่า เลเวล สาม ต่อมาครับ เราจะนำ Cure Wounds เนี่ยคือมาใช้ก่อน และเราจะไปโฟกัสกับการใช้ Vow of Enmity เป็นหลัก วาจาศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยคือได้รับการโจมตีแบบ Advantage นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นั่นก็หมายความว่าคุณจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยโดนได้มากขึ้น และก็จะไม่พลาดที่ว่าจะ smite ตามเข้าไปด้วย แต่ว่าจำไว้เสมอนะครับว่า Vow of Enmity เนี่ยในเกม Baldur's Gate นะ ให้กดร่ายใส่ตัวเอง ไม่ต้องร่ายใส่ใครเลย และคุณเนี่ยคือจะได้ Advantage นะครับทั้งกระดานเลย แทนที่ว่าจะได้แค่ตัวเดียว ในจุดที่ว่าเราถึงเลเวล สาม ตอนนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะให้คุณเสีย spell slot ไปกับการร่ายเวทมนต์โอวาทแห่งพลังที่ชื่อว่า Bane กับ Hunter Mark อ่ะ มันไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เราสามารถใช้ไอเทมบางอย่างเนี่ยคือทดแทนยังได้เลย เราควรจะเก็บ spell slot เนี่ยกับการใช้ Divine Smite ซะมากกว่า โอเค เลเวล สี่ ครับ เราจะนำ Shield of Faith มาใช้ก่อน และทำการเลือก feat ครั้งแรกของตัวละครเลย โดยเราจะลงไปที่ Great Weapon Master ถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถสังหารศัตรูได้ หรือว่าเราโจมตีแล้วเป็นแบบ Critical เราก็สามารถใช้ bonus action ในการโจมตีอีกครั้งได้เลย พร้อมกับเพิ่ม damage เข้าไป สิบ หน่วยแบบตึงๆเลยครับ เลเวลที่ ห้า กันแล้ว ก่อนอื่นนะฮะ เราจะมาทำการรีสถานะใหม่ก่อนนะครับ ไปคุยกับลุงวิเทอร์เลย และเราจะมาทำการปรับเปลี่ยนค่า stat นะครับ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ เอส ที อาร์ นะครับ จาก สิบหก เป็น สิบเจ็ด และ Wisdom จาก สิบ เป็น แปด หลังจากนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ Wisdom Saving Throw อะไรที่มันเยอะมากขนาดนั้นแล้ว เราจะหันวิธีการทำ damage ล้วนๆแล้วครับ ในตอนนี้เนี่ยคือ เอส ที อาร์ สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับตอนที่ว่าคุณได้เส้นผมของป้าเอเทลมาแล้ว เมื่อคุณทำการเลือกเส้นผม เอส ที อาร์ นะครับ มาใช้งานเนี่ย มันจะได้มา หนึ่ง คะแนน ทำให้ เอส ที อาร์ ของเราจาก สิบเจ็ด นะครับ เป็น สิบแปด ทันที การโจมตีแล้วก็การทอยเต๋า damage เนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นไปด้วย แต่ว่าระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดีนะ ตัวละครที่ว่าจะคุยกับป้าเอเทลเนี่ย ต้องไม่ใช่ Paladin แบบ Vengeance ไม่งั้นโอวาทระเบิดนะครับ ส่วนเวทมนต์ที่ว่าเราจะเลือกมาใช้นะครับจะเป็น Branding Smite ในช่วงประมาณเวลห้าเนี่ยคือผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ เอ่อเข้าใกล้ Act สองแล้ว อย่างน้อยเนี่ยคือวิ่งเล่นใน Underdark นี่แหละ Branding Smite เนี่ยคือจะได้ช่วยแบบทำให้ศัตรูที่ว่ามันหายตัวบ่อยๆหายตัวไม่ได้แล้ว ส่วนการเล่นในเลเวลห้านะครับแนะนำว่าให้คุณใช้เวทมนต์ที่มีชื่อว่า Hold Person เป็นหลัก ในการโจมตีแบบระยะสามเมตรตรงศัตรูเนี่ยจะเป็นการการันตีติด crit นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ว่าไม่ต้องรีบใช้แบบทุกเหตุการณ์นะไม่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 อย่าลืมนะ เราใช้ Divine Smite เป็นหลักนะครับ เพราะงั้นเลยคือคำนวณดีๆนะครับว่าจะยอมจ่าย Spell Slot ขั้นสองหรือเปล่า ก็หมายความว่า Divine Smite ของเราเนี่ยคือจะเสีย damage ไปเลย ถ้าคนในปาร์ตี้ของคุณสามารถร่าย Hold Person ได้อยู่แล้ว แบบนั้นก็ยิ่งดีเลยครับ เป็นหน้าที่ของเขาไปเลยนะ และคุณก็โฟกัสกับการทำ damage ก็พอแล้ว อ่ะ มาครับเลเวลหกเนาะ ในเลเวลหกนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือก skill อะไรก็ตามสบายเหมือนเดิมนะครับ แต่เราเนี่ยคือต้องใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Aura of Protection ความสามารถตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้รับ Saving Throw นะครับ เพิ่มเติม สาม หน่วย นี่แหละครับ เราถึงไม่จำเป็นต้องใช้ Wisdom สูงๆแล้ว ซึ่ง Aura of Protection นะครับ จะอยู่ตลอดไปนะ ไม่ต้องการ Concentration ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการหลบเวทมนต์จาก Dex Saving Throw ถ้าคุณหลบได้ก็โดน damage แค่ครึ่งเดียว หรือจะเป็นการต้านทานเวทมนต์แบบพวก Hold Person ใส่คุณเนี่ย คุณก็จะรอดจากมันบ่อยขึ้น เอาละครับ มาถึงเลเวลเจ็ดกันแล้ว เราจะมา Multi Class ไปทางฝั่งของ Sorcerer ในเรื่องของเวทมนต์ Cantrip นะครับ อันนี้คือเลือกตามสบายนะ ไม่ได้มีอะไรตายตัวเลยครับ แต่อยากจะให้ติดเวทมนต์ Friend ไว้ก่อนนะครับ ไอ้เจ้า Friend เนี่ยจะช่วยให้คุณนะครับ คุยบทสนทนาได้แบบง่ายหมูตู้ขึ้นมาก เพราะว่าจะเป็นการทอยลูกเต๋า Charisma Check แบบ Advantage โอกาสสำเร็จมากยิ่งขึ้น เอาไปด้วยนะครับ ส่วนเวทมนต์ใหญ่ของเรานะครับ อย่าพลาดที่จะนำ Shield มาใช้งานนะ เวลาที่ว่ามีคนโจมตีเข้ามาใส่คุณเนี่ย คุณสามารถกดใช้งานแบบ Reaction ได้เลย และจะเป็นการเพิ่ม Armor Class ให้แก่ตัวเองนะครับ ห้า หน่วยทันที อุ้ย เยอะนะเฮ้ย ห้า หน่วยนี่คือเหมือนกับโล่โล่หนึ่งไงนะ เออ Sorcadin นะครับ ไม่จำเป็นต้องถือโล่ก็สามารถทำ Armor Class เนี่ย ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ได้เลย อ่า ศัตรูเนี่ยคือโจมตีแบบไม่โดนคุณหรอก จนกว่าจะถึง turn คุณรอบต่อไปนะ และที่ดีกว่านั้นเนี่ย เวทมนต์ที่ชื่อว่า Magic Missile นะครับ จะไม่มีผลกับคุณเลยแม้แต่น้อย Magic Missile นะครับ เป็นเวทที่ว่าคือบังคับโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตอกซอกซอยแบบบนล่างน้ำตกข้างหลังอะไรเงี้ย แม่งไซด์โค้งไปหาหมดเลย ในการเล่นช่วงหลังเกมนะครับ Magic Missile เนี่ยคือแบบ โอ้โห แม่เจ้า มึงจะแรงไปไหนเนี่ย แรงมากนะครับ แรงมาก ถ้า Sorcadin นะครับมีความสามารถของเวท shield ไว้ใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าป้องกันทั้ง damage กายภาพ และก็ป้องกัน damage เวทมนต์ไปเลยรอบด้านเลยครับ ส่วนอีกเวทหนึ่งครับ อันนี้คือเลือกตามสบาย จะใช้อะไรก็ได้ ทางด้าน subclass ของ Sorcerer นะครับ เราจะเลือกมาเป็น Draconic Bloodline เนื่องจาก Draconic Bloodline จะมีความสามารถที่ชื่อว่า Draconic Resilience คุณจะได้เลือดเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง หน่วย ตามจำนวน Sorcerer ที่ว่ามีอยู่ในตอนนั้น แล้วก็ทางเราเนี่ยคือจะมีการอัพเวล Sorcerer นะครับถึงเวล หก คุณก็จะได้เลือดเพิ่มมา หก หน่วยนั่นเอง ทางด้านสายพันธุ์มังกรนะครับที่ว่าเราจะเลือกมาใช้งานเนี่ยจะเป็นมังกรขาว เพราะว่าจะมีความสามารถที่ชื่อว่า Armor of Agathys ทำให้คุณมีเกราะน้ำแข็งขึ้นมาปกคลุมรอบตัว แล้วถ้ามีใครโจมตีเข้ามา เกราะน้ำแข็งจะระเบิดทำ damage ห้า หน่วยนะครับ เลเวลที่ แปด ครับ ในส่วนนี้เวทมนต์คือจะเลือกอะไรก็ตามสบายนะครับ ไม่ได้ห้ามอะไรนะ และเราก็จะได้ความสามารถของ Sorcerer นะครับที่มีชื่อว่า Meta Magic มาใช้งาน Meta Magic นะครับจะทำให้เวทมนต์ของ Sorcerer เนี่ยมีความสามารถที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทางสายเลือดไปอีก อย่างเช่นระยะการใช้งานเนี่ยคือไกลขึ้น เพิ่มเวลาของเวทนั้นๆให้นานขึ้น หรือว่าจะเป็นการไล่เวทเป้าหมายเดี่ยว ให้กลายเป็นเป้าหมายคู่ก็ได้อ่าเจ๋งปะเจ๋งดิ ในตอนนี้แนะนำนะครับว่าให้เลือกเป็น Meta Magic แบบ Twin ก่อน เพราะว่าเวท buff เป้าหมายเดี่ยว และก็เวทโจมตีเป้าหมายเดี่ยว สามารถใช้ใส่ สอง เป้าหมายได้เลยครับในครั้งเดียวนะ อ่า แต่ว่าปกติแล้วไอ้เจ้า Twin Magic เนี่ย เราก็ อืม ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวทำ damage เราไม่ต้องมานั่ง buff อะไร อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะ เล็กน้อย เราจะนำ Sorcery Point ที่ว่าต้องจ่ายกับ Twin Magic ไปใช้กับอีกระบบหนึ่ง ซึ่งจะมีชื่อว่า Create Spell Slot จะเป็นการนำ Sorcery Point นะครับ มาปรับเปลี่ยนเป็น Spell Slot อย่างที่ว่าเห็นบนหน้าจอนะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมเนี่ยคือไม่มี Spell เหลือแล้ว เราจะไปกด Create Spell Slot นะครับ เพื่อที่ว่าจ่าย สอง คะแนน Sorcery และจะได้ Spell Slot นะครับ กลับคืนมาแล้ว เพียงเท่านี้ผมก็สามารถใช้ Divine Smite ได้ต่อแล้ว เลเวล เก้า ครับ เวทที่ว่าเราจะเลือกนะครับ เป็นเวทที่มีชื่อว่า Mirror Image ในส่วนนี้คือจะเป็นการสร้างร่างจำแลงขึ้นมา สาม ร่าง และเพิ่ม Armor Class สาม หน่วย ถ้าโดนโจมตีนะครับ ร่างจำแลงเนี่ยคือจะหายไปก่อน หนึ่งร่าง เวทนี้ไม่ต้องการ Concentration นะครับ ไม่ต้องใช้นะ และจะเป็นตัวเลือกให้เราเนี่ยคือใช้แทนเวทมนต์ shield อีกรอบนึง ส่วน Meta Magic นะครับ เราจะเลือกสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุด นั่นคือ Quick Spell ปกตินะครับ การร่ายเวทมนต์เนี่ยคือต้องใช้ action ใช่ปะเมื่อคุณกดใช้งาน Quick Spell จะถูกปรับให้เป็น bonus action แทน หมายความว่าเพื่อนๆนะครับจะร่ายเวทโจมตีหรือว่าจะเป็นเวท buff ก่อนก็คือตามสะดวกเลย และก็ทำ damage จาก Divine Smite นะครับแบบเบิ่มๆได้เหมือนเดิม โดยที่ว่าคือคุณไม่ต้องมานั่งเสีย action ในการโจมตีนะ เอาและเลเวลสิบครับ เวทมนต์ cantrip และก็เวทมนต์ใหญ่นะครับ เลือกตามสบายนะ ในส่วนของ feat ที่สองนี่คือผมมีทางเลือกให้คุณนะครับ สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ Ability Improvement และ Savage Attacker ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ว่าเชื่อในลูกเต๋าอะว่าเราจะต้องได้ damage ที่มันสูงมากขึ้นกว่าเดิม ก็ให้เลือกไปที่ Savage Attacker นะครับ เพราะว่าการทอยลูกเต๋า damage ทุกชนิดเนี่ย มันจะทอยใหม่เสมอเลย และก็นำค่าสูงสุดนะครับมาใช้ทันที แต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับของผมนะของผมนะ ผมเป็นคนมั่นใจในความแน่วแน่ที่ว่าไม่ต้องมานั่งทอยเต๋าแบบนั้นน่ะ เช่นนั้นผมจึงขอไปเลือก Ability Improvement และก็ลง เอส ที อาร์ สอง หน่วยด้วยกันนะครับ ณ ตอนนี้คือเราจะมี เอส ที อาร์ ยี่สิบ แล้ว ถึงแม้จะขึ้นบอกว่า สิบเก้า แต่อย่าลืมว่าเรามีเส้นผมของป้าอยู่นะครับ สิบเก้าบวกหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบ เลเวล สิบเอ็ด ครับ เราจะมาเลือกสุดยอดเวทมนต์นะครับ ที่มีชื่อว่าเวท Haste คุณคุ้นไหม เออ มันคือเวทเวลเก้าของเวนเจนนี่แหละ แต่ว่าสำหรับการ multiclass เป็น Sorcerer คุณก็จะได้มาใช้งานเหมือนกันที่ Sorcerer เวลห้านะครับ แล้วยังจำได้ไหมครับว่าเรามี Meta Magic Quick Spell อยู่ ก็หมายถึงว่าคุณสามารถร่ายเวท Haste นะครับ เป็นแบบ bonus action ได้ และทำการโจมตีได้เลยครับ ห้าถึงหก รอบทันที บอกได้คำเดียวเลยว่าคือบอสแม่งเละเทะแน่ๆ เอาและมาถึงเลเวลสิบสอง กันแล้ว เราจะมาเลือกเวทมนต์ Fireball นะครับ มาใช้งาน มันไม่ได้มีอะไรหอมหวานเท่ากับการที่ว่าระเบิดไฟลงหัว ถือว่าเป็น damage ไฟที่ว่าคือเชื่อถือได้นะเว้ย มันแรงอยู่นะ เอาไว้ใช้เคลียร์ศัตรูนะครับ แบบว่าลูกกิกกี้เนี่ย ทีเดียวคือหายทั้งกระดานก็ได้ ไงก็ลองใช้ดูนะครับ ไงก็ลองใช้ดูนะ และจุดนี้ก็ถือว่าจบสิ้นการอัพ skill แล้วครับ เอาละ วันนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะมาครอบคลุมทุกส่วนของ Sorcadin กันแล้ว ส่วนเรื่องของชุดนะครับ ผมมีการใส่ภาพกราฟิกเนี่ยขึ้นมาให้คุณแล้ว วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับที่มารับชม ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ